สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับวันนี้ฮะอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการเช่นเคยครับวันนี้วันฝนตกนะฮะ รีวิวกันแบบด่วนๆนิดนึงแล้วกันไม่รู้จะลงเม็ดอีกหรือเปล่านะครับผมนี่ข้างหลังผมครับเป็น Toyota Revo ครับ สองจุดสี่ J Plus ครับปี สิบเก้า นะฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน นี่นะครับผมคันนี้เป็น Toyota Revo ครับตัว สองจุดสี่ J Plus ปี สิบเก้า นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับผมราคานี้พูดคุยราคากันก่อนเลยครับราคาตั้งไว้ครับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับย้ำครับราคาตั้งที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ ได้อะไรบ้างในราคานี้ครับอย่างที่บอกเลยคือตัวนี้ครับเป็นล้อจัดทรงมาแล้วนะครับนี่นะล้อขอบสิบแปดจัดทรงล้อมาแล้วแล้วที่สำคัญครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับผมตัวนี้มีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับสองปี สองหมื่น โลนะครับผม ประกันเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น โล และที่สำคัญครับคันนี้ครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแอบแฝงที่หลังแล้วนะครับรวมถึงครับของเรามีรถสไลด์เป็นของตัวเองนะครับผมแน่นอนครับต้องส่งฟรีแน่นอนนะครับผม โดยรถสไลด์ของทางเต็นท์เองนะครับผม นี่นะอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างครับที่รับประกันคือครับการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังครับ เลขเครื่องไม่ตรงครับโอนไม่ได้กอไม้นะครับผมถ้าเจอนะครับผมพวกนี้บอกเลยว่า รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม นี่นะ ตัวนี้เลยเอาไปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวขอเปิดเข้าทางฝั่งนู้นนะครับ มันจะได้ไม่ย้อนแสงเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างมืดนิดนึงครับวันนี้ครับท้องฟ้ามันครึ้มๆนะฮะ เข้ามาภายในครับอย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ J Plus นะครับสิ่งที่จะหายไปก็คือตรงพวงมาลัยนี้ นะครับถ้าเป็นพวกตัว E ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นตัว Multifunction เนาะตัวนี้มันจะไม่มีนะครับ ตัววิทยุครับอ่านี่ฮะใช้บลูทูธได้นะครับผม มีโหมดบลูทูธอยู่นะนี่ ตัวเกียร์ครับเป็นเกียร์หก speed นะครับผม นี่นะแล้วก็ที่จะแตกต่างกันครับนี่ มันจะไม่มี ตัว Eco Mode กับ Power Mode นะครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับแต่ภายในภาพรวมสวยครับได้เป็นเบาะผ้าเดิมๆนะครับผม นี่ครับ ตัวข้างหลังเป็นเบาะหนังนะครับผม สภาพเรียบร้อยครับพร้อมใช้ครับ เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์อีกทีนึง นะครับผม ตรงนี้ครับ ขออนุญาตพาดูในส่วนของเลขไมล์นิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ยังไงบ้าง คราวนี้ครับเลขไมล์นี่ครับรายงานตามตรงครับแสนเจ็ดนะฮะเดี๋ยวดู ฝากระโปรงกันนะครับว่ามีอะไรแบบไหนบ้างนี่ครับ กระจกก็เป็นพับไฟฟ้าแล้วนะครับผม ขออนุญาตเปิดดูฝากระโปรงทั้งนิดนึงครับว่าภายในมีอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับผมห้องเครื่องนะ สภาพครับ นี่ครับเดิมๆเรียบร้อยครับนี่น่าจะมีทำสีมานะนี่เงาๆนะ นี่การไอ้นี่มีทำสีมา ใต้เพจมกมีนะครับผมเนี่ยชิ้นนี้มีทำสีแน่นอนนะครับผม นี่ด้วยนะ มีหลายๆสีมานะครับผม นี่นะ นี่นะสังเกตดูนี่ เรารายงานกันตามตรงครับชัดเจนอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะสองชิ้นนี่ตรงนี้เนี่ยมันทำสีมามันจะเงาๆนะอันนี้จะไม่ค่อยเงานะอันนี้จะด้านๆโอเคว่ากันตามตรงครับ ไม่ต้องมาหมกกันครับรถครับไม่ใช่ห่อหมกนะ นี่ครับห้องเครื่องครับ ไม่มีเยิ้มนะผมอันนี้น้ำมันแห้งเลยนะครับห้องเครื่องเรียบร้อยดีนะครับไม่มีคราบมัน เอ บี เอส อยู่นะครับ นี่ครับตัวระบายความร้อนตัวคูลแลนต์นะครับ เติมมาระบบความร้อนต่างๆเรียบร้อยครับ ขับใช้งานทางไกลได้เลยนะครับ อ่ามาเดี๋ยวไปสรุปในรถแล้วกันนะครับ คันนี้ครับขอพูดให้ฟังอย่างนี้แล้วกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับผมนี่นะอยู่กับรถจริงๆครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ อ่าคันนี้ครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus ครับปีสิบเก้านะครับผมราคาตั้งไว้ครับ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ได้พร้อมล้อขอบสิบแปดไปเลยครับได้อะไรอีกครับประกันเครื่องเกียร์ครับสองปี สองหมื่น โลครับบริการสไลด์ส่งฟรีครับของเรามันมีรถของตัวเองอยู่แล้วเนาะส่งฟรีได้เลยทั่วประเทศนะครับผม รวมถึงครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างแล้วนะครับผมราคานี้นะ ค่าใครสนใจครับก็ทักมาพูดคุยกันครับเรื่องรายละเอียดต่างๆ ในส่วนของพวกอัตราดอกเบี้ยนะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะอยู่ที่เครดิตของผู้ซื้อนะครับผมก็มาพูดคุยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับสั้นๆประมาณนี้แล้วกันฝนลงเม็ดแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเก็บรถก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ